พี่ค่ะ เราอยู่กับ Revo Z Edition ทำยังไงหนอให้จอเดิมเล่น YouTube ได้บน Android Auto นะคะอ่ะเอามาฝากกันนะคะ ล่าสุดเลยนะคะอ่าเสียบ Android Auto ปุ๊บ สามารถที่จะเล่นเพลงได้
บอกบอกลา
อ่า
ลอยมาบนตีจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่รักอ่ะสามชากันหน่อยมา
อ่าพอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันบ้างนะคะ มือถือของพี่ๆนะคะ เป็นระบบ Android นะคะ เข้าไปที่ Play Store ค่ะ เรามาที่มือถือของเราเข้าไปที่ Google เข้าไปที่ Chrome ก็ได้นะคะ แล้วเราพิมพ์คำว่า เอ เอ ดี Store ค่ะ พอกดปุ๊บจะมีหน้าให้เราดาวน์โหลด กดหนึ่งครั้งค่ะ กดดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดมาปุ๊บนะคะ มันก็จะมีให้เราติดตั้งตามขั้นตอนนะคะ พอติดตั้งตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมีแอปโผล่มาที่ชื่อว่า เอ เอ ดี Store เห็นไหมคะ มีแอปนี้โผล่ออกมาแล้ว โผล่ออกมาเสร็จ แตะเข้าไปที่แอปค่ะ แล้วกด Carstream ตัวแรกนะคะ ดาวน์โหลด สองจุดศูนย์ ค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีตัวของแอปนี้โผล่ขึ้นมานะคะ Carstream นะคะ พอ Carstream เสร็จปุ๊บนะคะ เรามาดูที่หน้าจอเวลาเราเชื่อมต่ออตัว Android Auto นะคะ ตัวแอป Carstream ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ พร้อมใช้งานให้เราดูน้องลำไยได้ อุปกรณ์เดิมๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ Power เสียง Key Control พวงมาลัยนะคะ นี่นะคะ Key Control พวงมาลัยเราก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็นะคะ วิธีการนี้นะคะทำไปแล้วสามารถปลดล็อก เบรกมือในตัวด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดลองแล้ว ก็ลองขับรถวิ่งดูกันนะคะ ท่านใดอยากทำตามตามคลิปนี้เลยค่ะ